สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่สี่ห้าสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่สี่ห้าสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวนสี่นายพร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กหนึ่งคันเข้าติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพังงาพร้อมทั้งเข้าพบนายสิริธรบัวแก้วนายกเทศมนตรีตำบลคึกคักและนายภัทรศักดิ์เจ้าสายหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลคึกคัก ขณะคุมงานซ่อมแซมถนนแหว่งจากน้ำหลากกัดเซาะขอบถนนโดยสถานการณ์ทั่วไปอยู่ในขั้นปกติพร้อมกันนี้ได้มอบน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวนหนึ่งร้อยขวดให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงอีกทั้งยังคงปฏิบัติงานในพื้นที่เพื่อติดตามและรายงานสถานการณ์ให้ทราบต่อไปณพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จบข่าวพิสมัยคำอรุณอ่าน